ครับผม อยู่กับรถไถสายหวานครับ มื้อนี้เราอยู่ที่นาอาล่องนะครับ หน้าห้วยอาล่อง หมู่ห้า ตำบลกุดประทายนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเบิ่ง เอ่อ ไอ้ข้าวโพดนะครับ ที่ปลูกไว้ ที่ปลูกบ่พร้อมกันดอกครับ บางส่วนทางพี้นะครับ ฝั่งทางพี้ได้ยินว่าครึ่งแข่งแล้วนะครับ ที่ ที่เอิ้นห้วยอาล่อ ไอ้นาอาล่องก็คือเนี่ยครับ ข้างล่างที่เป็น เป็นป่าแน่นแน่นข้างล่างนั่นเป็นห้วยนะครับ ห้วยอาล่อง ก็เลยเอิ้น ก็เลยเอิ้นว่านาอาล่องนะครับ ก็อาจสิเห็นบ่ทันชัดครับ เดี๋ยวแดดอ่อนก่อนสิพาไปเบิ่ง ต้นใหญ่นี่น่าสิเป็นสอง สองไร่นะครับ <coughs> สองไร่ โทษครับ ไร่ ไร่ใหญ่ที่แนมเห็นนะครับ ไร่ถัดไปนั่น ก็น่า ตอนนี้น่าสิอยู่ในขั้นตอนของไอ้ใส่ขี้ไก่ไปแล้วนะครับ ย้ายขี้ไก่แล้วเหลือ ใส่ยูเรียแล้วก็ปั่นนะครับ <coughs> ทางด้านพู้น ทางด้านพู้นก็ปลูกแล้วบางส่วนนะครับ <coughs> ส่วนที่ถ่ายแต่ก่อนก็สิอยู่เทิงพู้นนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง อยู่เถียงเทิงนะครับ ตัวนั้นถ่ายไว้กำลัง กำลังซุกรถ กำลังซุกรถไอ้หยอดเม็ดนะครับ มื้อนั้น คลิป คลิปก่อนที่หยอดเม็ดผู้ปั่นกับปั่นนะครับ ไปเบิ่งว่ามื้อนี้เป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง แต่ว่ากะว่าย่าง ย่างอ้อมเบิดนี่ก็สิ สั่วสิทั่วก็สิเป็นโลอยู่ดอกครับ <coughs> นะครับ เดี๋ยวแดดอ่อนๆสิพาไปเบิ่งนะครับ ครับ เมื่อกี้เราถ่ายจากหม้องหั้นนะครับ เถียงนั่นนะครับ เริ่มจากตัวนี้ที่ปลูกก่อนครับ สองไร่นี่ปลูกก่อนหมู่ กะ บ่ได้ผลครับ ไฮ่เทิงนี่บ่ได้ผล ตัวล่างนี่นะครับ ที่ได้ปลูกก่อนหมู่เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดข้าวบ่ได้ผลนะครับ ที่ปลูกมาก็ประมาณ เดือนหนึ่งน่าสิได้ครับ พอ พอปลูกได้ส่ำนี้แล้วนะครับก็สิมีปัญหาหนึ่งก็คือ นี่ครับ แมงเจาะนะครับ บงเจาะ ต้องเอาให้ทันนะครับ เนี่ย ถูกไปหลายครับ หน่อยๆก็มี ตัวนี้เป็นแถวเดียวครับ แถวเดียว คือเลี่ยงไปเลยนะครับ ส่วน ต่อไป สิเป็นแบบคู่นะครับ ส่วนส่วนที่ อยู่คลิปก่อนหน้านะครับ สิเป็นแบบคู่เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ที่ขี่ขี่ลงมานะครับ มันอยู่ทางลงมานั่น ที่เราถ่ายมื้อนั้นนั่น เกิดแล้วนะครับ ห่างมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เกิดแล้วให้นี่ก็ พอเบิ่งอยู่ครับ แต่ว่าบ่งลงนะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิตอนใหญ่อีหลีสิเป็นแบบใดนะครับ อันนี้คือ สิไปทางพุ่นครับให้ค้างไว้หันนักกะไถ นะครับ ให้ใหญ่หักกะไถ นี่ส่วนของทางทิศตะเวนออกครับ ครับ ขยับมาอีกหน่อยหนึงครับ นั่นมองที่ว่าปลูกก้อนหมู่นะครับชื่อนั่น ตรงนี้ให้บักใหญ่ๆนี่นะครับ ให้บักใหญ่นี่ ตอนนี้ปั้น น่าสิปั้นแล้วแล้วก็ ย้ายขี้ไก่แล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้ปลูก นะครับ อาจสิมีปั้นอีกเทื่อนึง ส่วนถัดไปหั่นนะครับ ถ้าก็ไถไว้นะครับ ดินแข็งแห้ง อ่ะ นี่ครับ ส่วนนี้ให้ใหญ่ นะครับบ่ทันได้ปลูก นี่เรามาอีกจุดหนึ่งครับ ใกล้ๆกับมองท้ายเธอมองแรกนะครับนั่นเถียงนั่น ตรงนี้ เริ่มนะครับ เริ่ม เกิดแล้วละขึ้นมาใกล้สิคืบหนึงแล้วครับ บ่ฮู้แนมเห็นบ่ เนี่ยนี่ครับประมาณนี้ แบบนี้เป็นแถวคู่นะครับ ปลูกแถวคู่ ไปเกิดบ่ทันดีปานใดครับ ความจริงเกิดแล้วนะครับ งอกแล้ว แต่ว่า ถึกแสงนะครับ เลยเห็นบ่ชัด ตัวนี้ไฮ่ใหญ่ นะครับ ปลูกถั่ว ปลูกถั่วไฮ่เลยนะครับ กะ มองดีมองบ่นะครับ กะถ้า ได้อีกจัก สองอาทิตย์นี่ที่พอเบิ่งครับ แต่ว่าเดือนนี้ก็ยังสิบ่เกิดนะครับ แต่ว่าส่วนทางล่างนั้นเกิดดีอยู่ อ่ะ อ้าวพุ่นครับ มีผู้กำลังสูกรถปลูกอยู่พุ่นนะครับ คนงาน มาผู้เดียว มาสูกรถ สูกปลูก พู้นครับพู้นเครื่อง เออแล้วละไร่หนึ่ง ย้ายไร่ เป็นแบบกาบ่น้อบาดนี้บ่มีการยังสายนะครับอ่ะ ก็ลองเลย เออไปแล้วนั่นครับ ปลูกอยู่ผู้เดียวเด้ครับ ไปเลยบ่ปึ๊บ ครับ อ่าส่วนที่ปลูกแล้วให้ทั้งนี้ก็ปลูกแล้วนะครับ น่าสิรุ่นเดียวกันครับ กำลังสิพอคืบ <coughs> ส่วนไร่ข้างไปนั่นน่าสิบ่ทันได้ปลูกนะครับไร่นี้ ไร่ติดกันเดี๋ยว อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์มาเบิ่งครับน่าสิงามดี จุดที่สามนะครับ นี่ครับ ไร่ก่อนที่ ผมถ่ายนะครับให้ ให้ที่ลงคลิปไปนะครับ ที่กำลังปั่นรถกำลังปั่นแล้วก็มีการปลูกอยู่ไร่ข้างๆกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง เหมือนสิเกิดดีพร้อมครับไร่นี้ เนี่ยไร่ปั่นที่ว่าเหลือไว้สี่ห้าเมตรฝั่งทางพุ่นนะครับ ลงบ่ได้มัน ลม รู้สึกว่าเกิดดีครับเกิดดี เออนี่นะครับที่ลบต่อสองต่อนี่ครับ คลิปก่อนหน้านะครับ อ่า ตอนนี้อาจสิเบิ่งบ่ทัน บ่ทันขึ้นกล้องปานใดนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าไร่นี่เกิดดี นะครับ อ่านี่คือไร่ที่กำลังปั่นแหละผมก็ ย่างมานะครับแล้วก็ ไร่นี่กำลังปลูกกำลังสุก เครื่องหยอดเมล็ดนะครับ นี่ เออสองไร่นี่ <laughs> สองไร่นี่เกิดดีเลยครับ ตามที่เห็น นี่ปลูกแบบแถวคูจั่งซี้นะครับนี่ เออ เกิดดีครับเกิดดี ย้อนมาถ่ายบ่จัก <laughs> มาถ่ายมือปลูกบ่จักนะครับ ถือว่าเกิดดีกว่าข้างล่างครับตรงนี้ ทั่วเลยป๊าด แน่นอนครับมื้อนั้นก็ปั่นลงไปเรื่อยๆนะครับ รถปั่นกับ ปั่นไปเรื่อยๆผู้สุกปลูกกับน้ำก้นไปนะครับ โอ้ เกิดดีครับมีแจนี่ แจนี่บ่ค่อยเกิดน้อยเดียว นะครับ โอ้ถือว่า ถือว่ายอดเยี่ยมครับสองไฮ่นี่ ตั้งแต่เห็นมากก็มีสองไฮ่นี่แหละครับเอา กะว่าอีกจักสองอาทิตย์จังมาเบิ่งนะครับ สองอาทิตย์ตอนนี้สิบ สี่สิบห้าก็พุ่นละครับช่วงปีใหม่ ปีใหม่จังมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับว่ามัน พอใหญ่ขึ้นมามันสิงามแบบนี้บ่นะครับ อ่ะ คลิปของการเบิ่ง การเกิดของข้าวโพดนะครับหน้าอาล่องก็ เจอกันส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรถไถสายหวานนะครับ ช่วงปีใหม่เรามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ